มื้อนี้ว่าง อากาศดีจังพี่น้อง ออกมาย่างเล่นนำทะเลสาบใกล้บ้าน พักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อนสายตา สวยงามมากค่ะพี่น้อง เงียบสงบ บ่หนาวบ่ฮ้อนนะ หม่องนี้เป็นท่าน้ำที่เด็กน้อยหรือผู้สาวผู้บ่าวลงไปเล่น คนมาเล่นน้ำเนาะ นี่เห็นบ่ เขาเจ้ามาเล่นน้ำ นี่ ทางนี้เป็นป่าจ้ะ ป่าต้นสนโปร่งๆ คนก็ย่างในนี่จ้ะ ข้อยสิย่างไปทางนี้พี่น้อง ทะเลสาบอยู่ซ้ายมือ สวย ย่างบ่ได้พี่น้อง บ่มีอันไม้กันสั่น เนี่ย ย่างมาเจอเห็ดพี่น้อง เห็ดอะไรไม่รู้ เนาะ บ่เป็นหยัง สวยอะ กำลังอ่อนๆ นี่พี่น้อง พายุมาหว่างปีที่แล้ว ต้นไม้โค่นตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยพี่น้อง เอ้า นี่เห็ดหยังนี่ ป๊าดโธ่ สีสวย เห็ดหลายพี่น้อง เห็ดหลายจ้ะ นี่ เต็มเลยพี่น้องขา นี่ เห็ดหลายมาก ถ้าบ่กินบ่เป็น อันนี้บ่รู้จักนะจ๊ะ เขาว่ากินเห็ดคือเห็ดดินนะพี่น้อง แต่มาเบิ่งอันนี้ อุ้ย พี่น้องนี่ โอ้โห สวยมาก สวยมากเลยพี่น้องนี่ โอ้โห สวยมาก เห็ดอะไรเนาะ เนาะ นะ คือเห็ดไข่เจียวป่ะจ๊ะ <laughs> รูปจินตนาการนะพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดเด้อจ้ะนี่ อ๋อ เห็ดอะไรเนาะ สวยจัง อู้ ดอกใหญ่มากเลยพี่น้องค่ะ เนี่ย ป๊าดโถ เห็ดอะไรเอ่ย สวยมากเลย แสดงว่ามีสิทธิ์ที่ใหญ่ออกไป อันนี้เกิดก่อนก็สีนี่ สีนี่ขยายสีออกไป สีอ่อนออก กว้างออก กว้างออก แสดงว่าเห็ดนี่มีวงที่ใหญ่เท่ากระด้งได้แล้ว เพราะตอนนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ฝ่ามือ สี่ฝ่ามืออะพี่น้อง เนาะ ป๊าด ปะโถ ปะโถ ใหญ่คักใหญ่แน่ งามหาย เจอสาวสวย สาวสวยอยู่ข้างทะเลสาบจ้า นี่คือทะเลเด้อพี่น้อง นี่เห็ด โอ้ พี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นกล่าวขานกันว่าเห็ดอีหยังก็ เห็ดหลินจือสีน้ำตาล หรือว่าหลินจือขาว บ่ฮู้เด้อจ้ะพี่น้อง นี่อ่อนๆ ขอบยังขาวๆ เลยจ้ะเนี่ย นี่ ตระกูลเห็ดหลินจือ เยอะมากเลยค่ะ เห็นปะ เยอะ ตระกูลเห็ดยา แต่เฮาใส่บ่เป็นนะจ๊ะ ใส่บ่เป็น น้องกะแมน น้องกะแมน อันนี้เป็นต้นอันนั้นเด้อพี่น้อง ป๊าด ขึ้นหลายเลยจ้ะนี่ เห็นปะ ขึ้นหลาย เนาะ นู่นหลายเลยพี่น้อง อันนี้เป็นต้นสนเฒ่าเลยจ้ะ มันโค่นลงมาพี่น้อง